สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมือสภาพให้กับเผาค่ะเมนูวันนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้องจะพามาทำกุ้งผัดน้ำพริกเผานะคะส่วนผสมก็จะมีกุ้งค่ะเป็นกุ้งขาวนะคะพี่น้องแกะทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะผ่าหลังนะคะก็จะมีหอมใหญ่ค่ะหั่นเป็นเสี้ยวนะคะหมากท่อนใหญ่ท่อนน้อยแล้วแต่เฮาเลยจ้ะก็จะมีพริกชี้ฟ้าต้นหอมแล้วก็กระเทียมสับค่ะนะคะส่วนผสมอื่นก็จะเป็นพวก น้ำพริกเผานี่ค่ะพี่น้อง มาค่ะก่อนอื่นเข้ามาตั้งกระทะให้หายห้อน ให้ห้อนก่อนค่ะพี่น้องให้น้ำเบิดกันค่ะ เอาละค่ะพอกระทะเริ่มแห้งค่ะใส่น้ำมันลงไปค่ะน้ำมันเราจะไม่ใส่เยอะเลยค่ะพี่น้องเพราะในน้ำพริกเผาเราจะมีน้ำมันอยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่พริกเผาลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ นี่ค่ะจะสผัดกระเทียมกับน้ำพริกเผาให้หอมกันค่ะพี่น้อง ส่วนวิธีทำอื่นๆนะคะบางคนอาจจะผัดกระเทียมให้เหลืองหอมแล้วใส่น้ำพริกเผาเลยค่ะพี่น้องแล้วแต่ชอบเข้าเลยค่ะอันนี้ก็คือแบบว่าชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยค่ะแต่ยาสผัดจะสีมันค่อยจะได้ความหอมแล้วก็ กระเทียมเข้าสบใหม่เกินไปค่ะ นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ พอไห่กระทะเข้าบ่ใหม่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อุ๊บกระเด็นค่ะหลังจากนั้นค่ะเอาหอมใหญ่ใส่ลงไปค่ะที่เราใส่หอมใหญ่ก่อนเพราะว่าอยู่นี่กินหอมใหญ่แบบสุกด้วยค่ะพี่น้องเห็นมันสุกแต่เราใส่กุ้งลงไปแล้วใส่หอมใหญ่กุ้งสุกๆก่อนค่ะ หอมใหญ่กับสุบทันได้สุกนะคะพี่น้อง แต่สำหรับทั่วไปนะคะที่คือตามทั่วไปที่เรากินนะคะเขาจะผัดกุ้งให้สุกใส่หอมใหญ่ลงไปคนๆแล้วก็ ปิดไฟปรุงรสจะเอาขึ้นเลยค่ะ เติมน้ำอีกหน่อยนึงจ้า นี่ค่ะเดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปเรื่อยๆเพราะว่า ต้องการให้หอมใหญ่สุกค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ปรุงรสเลย ใส่ผงปรุงรสลงไป นะคะ ตามด้วยน้ำปลาผู้ใดมีซีอิ๊วผู้ใดมักน้ำมันหอยจะใส่ลงไปได้ค่ะ แต่ว่าน้ำพริกเผาเราจะมีรสชาติอยู่แล้วด้วยค่ะพี่น้องเขาใส่เท่าที่จำเป็นพอค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไป ประมาณนี้ค่ะครึ่งช้อนโต๊ะโต๊ะเล็กด้วยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้น ค่ะเห็ดแบบบ้านๆค่ะ เอากุ้งใส่ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดกุ้งให้สุกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าผัดพอสะดุ้งไฟกุ้งเฮาจะเปื่อยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะยายก็จะใส่พริกชี้ฟ้า เพราะว่าที่นี่กินพริกชี้ฟ้าที่ไม่มีกลิ่น เหม็นเขียวนะคะ เติมน้ำอีกหน่อยนึงจ้ะ โอ้ยกระเด็นกระดอนพี่น้องคั่วย่อเลยเลย เติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ ส่วนน้ำพริกเผาพี่น้องสามารถใส่ได้ตามใจเฮาด้วยค่ะ มักรสจัดๆเค็มๆทุบบุกพริกใส่ลงไปได้อีกค่ะ เอาละค่ะ ชิมรสหน่อยนึงค่ะ หืม พี่น้องเชื่อบ่ ความหวานนะคะ จะมีทั้งในพริกเผาแล้วก็ในน้ำตาลที่เราใส่เราจะมีความนัวของผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาจบเอาอยู่ค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะ แซ่บเลยค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ กุ้งผัดน้ำพริกเผาง่ายๆแต่อร่อยมากๆเลยค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวยาสยกออกจากเตาไปตั้งให้เบิ่งมองแจ้งๆจ้า แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ กุ้งผัดน้ำพริกเผาค่ะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยมากๆเลยค่ะ พี่น้องใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะผู้ใดมักเผ็ดแน่ก็เอาพริกบุบๆลงไปเนาะค่ะพริกเผาจะมีความหอมนะคะ พี่น้องหอมแล้วก็เต้าหู้ย่างนี่บ่เผ็ดนะคะสูตรไม่เผ็ดก็จะปรุงรสด้วย ผงปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลนะคะ แค่นี้เอาอยู่เลยค่ะหอมใหญ่เข้าเลยค่ะพี่น้องจะออกใสๆกรอบๆจะไม่เละเกินไปแล้วก็จะบ่แข็งเกินไปนะคะแล้วก็ตามด้วยกุ้งค่ะพี่น้องปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าแล้วก็ต้นหอมค่ะแค่นี้ค่ะก็แสดงเป็นเมนูง่ายๆนะคะพี่น้องเมนูง่ายๆค่ะแต่อร่อยสุดๆค่ะ กุ้งผัดน้ำพริกเผานี่ก็เป็นครั้งแรกที่การที่เย่าเฮ็ดค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วติดใจแล้วค่ะต้องมีครั้งต่อไปแน่นอนค่ะพี่น้องเพราะว่ามันแซ่บมันหอมบวกกับหอมใหญ่หวานๆน้ำค่ะพี่น้องเอาอยู่เลยนะคะนี่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆด้วยจ้ะพี่น้อง ช่องของเย้าบ้านของเย้านะคะ ก็จะเป็นหลากหลายเมนูค่ะ อาหารไทยจีนฝรั่งขนมหวานเนี่ยนะคะ พี่น้องแล้วแต่มือคิดสิอยากอีหยังนะคะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ มีสารพัดค่ะกินโชว์แน่นะคะ ส่วนมากจะเน้นเรื่องกินค่ะ พี่น้องแต่ว่าค่ะภายภาคหน้าก็ไปอยู่บ้านอยู่ซองอาจจะให้เบิ่งแบบว่าบรรยากาศบ้านๆนะคะ พี่น้อง มาค่ะบอกหลายอย่างอายห่างเดี๋ยวกุ้งสุกหายห่อนกันค่ะ มาจ้ามากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ